ภายในชมพูทวีปของโลกแห่งนี้ เพราะผู้คนจำนวนมากละโมบไม่รู้แจ้งโมโหร้าย ทั้งยังหลงลืมธรรมภาวะจึงกระทำกรรมชั่วนานา กสิติคันโพธิสัตว์มูลปณิธานสูตรบอกกับพวกเราว่าผู้ที่ทำบาปกรรมชั่วร้ายแล้วเมื่อสิ้นชีวิตจะต้องตกนรกรับทุกข์ทรมานแสนสาหัส แดนนรก ภายในภูเขาเหล็กที่วนรอบจักรวาล ในนั้นมีนรกใหญ่สิบแปดขุม แต่ละขุมใหญ่ยังมีนรกย่อยอีกห้าร้อยขุม ขุมย่อยหนึ่งหนึ่งนั้น ก็ยังมีอีกนับแสนขุม นรกเหล่านั้นยังมีอีกขุมหนึ่ง ชื่อว่า อเวจี
กรรมหนักห้าประการและนรกอเวจี
อาณาบริเวณของนรกอเวจีวัดโดยรอบแล้วได้จำนวน หนึ่งหมื่นแปดพัน ลี้กำแพงก็สูงถึง หนึ่งพัน ลี้ล้วนแต่สร้างด้วยเหล็กกล้า มีเปลวไฟที่ร้อนแรงพวยพุ่งจากล่างขึ้นบนและบนลงล่างแผดเผาไม่ได้หยุดเลยในนรกนั้นยังมีเตียง ที่กว้างใหญ่ถึงหนึ่งหมื่นลี้ เหตุนี้จึงเรียกว่านรกอเวจีผู้มาถึงที่นี่ได้ก็เพราะด้วยปัจจัยห้าอย่าง ข้อที่หนึ่งต้องรับโทษรับทุกข์ทรมานทุกวันทุกคืนนานนับหลายกับหลายกันก็ไม่ได้หยุดพักเลยแม้แต่วินาทีเดียวเหตุนี้จึงเรียกว่าอเวจี
เวลาไร้ซึ่งขอบเขต
ข้อสองแม้ในนรกมีคนเดียวตนเองก็อยู่ทั่วในนรก แม้ในนรกมีหลายคนก็มีอยู่ทั่วในนรกเช่นกันดังนั้นจึงเรียกว่าอเวจี
รูปแบบไร้ซึ่งขอบเขต
ข้อสามเครื่องลงโทษทัณฑ์ ก็เพียบพร้อมครบถ้วนมากมายคนบาปจะถูกลงโทษทัณฑ์สารพัดรูปแบบ ด้วยความทุกข์ที่แสนสาหัสเจ็บปวดทรมานตลอดหลายกับที่นับได้ไม่ถ้วนก็ต้องรับทุกข์ตลอดไม่ว่างเว้นดังนั้นจึงเรียกว่าอเวจี
ความทุกข์ทรมานไร้ขอบเขต
ข้อสี่ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายชาติตระกูลใดอายุเท่าไหร่รวยหรือจน ไม่ว่าจะเป็นนาคหรือภูตเทพหรือปีศาจ เมื่อมีบาปจากการทำสิ่งชั่วร้ายเลวทรามใดๆ ก็จะต้องตกนรกรับทุกข์ทรมานเหมือนกันทั้งหมดดังนั้นจึงเรียกว่าอเวจี
วิบากผลไร้ขอบเขต
ข้อห้าหากตกสู่นรกแล้ว นับตั้งแต่ได้เข้าไปถึงจนถึงแสนกัป ทุกวันทุกคืนจะต้องตายนับหมื่นหมื่นครั้งแล้วก็กลับมามีชีวิตขึ้นใหม่อีกนับหมื่นหมื่นครั้งแม้นการหยุดคิดแม้สักเสี้ยวของวินาทีก็ทำไม่ได้ ต่อเมื่อผลกรรมหมดสิ้นแล้ว จึงจะไปเกิดใหม่ในภพภูมิต่างๆต่อไป การเวียนว่ายตายเกิดสืบเนื่องอยู่ตลอดอย่างนี้ จึงเรียกว่า อเวจี
อายุไขไร้ขอบเขต
ทำไม พวกเขาจึงต้องเจ็บปวดอย่างนี้ ทำไม จึงต้องรับทุกข์ทรมานอย่างนี้ ทำไม แม้พวกเขาจะตายไปแล้ว ก็ยังไม่อาจรอดพ้น ทำไม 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 พวกเขา จึงได้มาเกิด ในที่แห่งนี้ พวกเขา ก็เคยเป็นมนุษย์มาก่อนเหตุเพราะชาติก่อนได้ทำความผิดบาปเอาไว้เมื่อตายแล้วจึงต้องมายังที่แห่งนี้ในโลกของพวกเรานี้มีบาปอยู่ห้าประเภทที่จะทำให้ตกนรกอเวจี
บาปที่หนึ่ง
แม่ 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 รีบเอาเงินออกมาสิ ฉันจะได้ไปเล่นอินเทอร์เน็ตยังไงเล่า รีบเอาเงินออกมาสิ
แม่ไม่มีเงินจะให้ลูกแล้วนะ เออฮะ จะทำอะไรเนี่ย นี่
เป็นแบบนี้ทุกครั้งอีแก เลิกพูดมากสักทีบอกมาว่าเงินอยู่ไหนรีบเอาเงินออกมาเร็วสิ
เงินก็ถูกลูกเอาไปหมดแล้วนี่ในบ้านก็มีเหลือแค่พอซื้อข้าวเท่านั้น ลูกอยากจะให้บ้านทั้งบ้านอดตายหรือยังไง
นี่ อีแกทำไมเรื่องมากอย่างนี้นะแกจะให้หรือไม่ให้
แกมันลูกชั่ว ฉันจะไม่ให้เงินแกอีกแม้แต่นิดเดียว
นี่ แก ลูกชั่วใช่ไหม ดีละ ไม่ให้เงินใช่ไหมนี่นะ อีแกจะชั่วให้แกดู นี่ บอกให้แกให้เงินแกไม่ให้ บอกแล้วแกไม่ให้ ให้หรือไม่ให้ แกจะให้หรือไม่ให้ แกจะให้หรือไม่ให้
หากมีสรรพสัตว์ ที่ไม่กตัญญูไม่รู้คุณพ่อแม่ บ้างถึงกลับฆ่าหรือทำร้ายท่านก็จะต้องตกนรกอเวจีอย่างแน่นอน แม้จะผ่านไปนับล้านล้านกัป ก็ไม่อาจหลุดพ้นออกมาได้
บาปที่สอง
ของพวกนี้งมงายไร้สาระสิ้นดีมัวเมาชาวบ้านให้โง่ทั้งนั้น วันนี้ล่ะฉันจะทำลายให้สิ้นซาก แกมันไอ้ลาแก ถอยไปซะ
ไม่ ไม่นะทำแบบนี้ไม่ได้นะ ไม่น่าเลยช่างน่าสงสารจริงๆ
พระพุทธเจ้าอะไรกันข้ายิ่งใหญ่กว่าตั้งเยอะ
หากมีสรรพสัตว์ที่ทำให้พระพุทธเจ้าห่อพระโลหิต บ้างก็ให้ร้ายทำลายพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่เคารพเทิดทูนพระธรรมคำสอนจะต้องตกนรกอเวจีแน่นอน แม้จะผ่านไปนับล้านล้านกัป ก็ไม่อาจหลุดพ้นออกมาได้
บาป